เพื่อนเราพักแต่เราไม่อยากจะพักเราอยากจะอวด อะไรยุงเหรอ
กับเสือใครร้ายกว่ากัน
เฉือ
ใช่หรอกยายอ้อย
อ้าวเฮ้ยไม่เกี่ยวอะไรกับเสืออะไรกับยุงอะ
ยายอ้อยร้ายกว่าเสืออีกร้ายกว่ายุง
เหรอยายอ้อยมันร้ายสุดเลยอ่ะ เหรอ เฮ้ มันขี้อวดว่ะ เพื่อนนั่งพัก ไอเราก็เดินถ่ายอยาก เก็บไว้ดู เก็บไว้ เก็บทำอัลบั้มไว้ครับ เราไม่มีทุเรียนอวดกับเขา แต่เรามีไอ้เนี่ย มันเยอะ มันเยอะมันหยุดไม่ได้ มันหยุดก็ไม่ได้มันเยอะ นั่น นั่น นั่นเพื่อนฉันนั่งตายอยู่นั่นนั่นนั่นมันจะเป็นศพแล้ว นั่นมันจะใกล้จะเป็นศพแล้วนั่งข้างรถนึง มันกำลังจะตายแล้ว เพื่อนฉันมันกำลังจะตายแล้วมันจะเป็นอีแออีแอแล้ว มันใกล้จะอีแอแล้วมันตายอยู่ข้างนู้นแล้ว เฮ้ยไรพี่กัญญาละเขาเห็ดโคนขึ้นแล้วนะ ต้องเรายังเลย หนอหนอเบ้งเลยหนอเบ้งเลย ยาวเกิน
ทุเรียนอวดเราอ่ะ
ใครลงทุเรียนอวดเรา
น้องอะดิ
เอาเหรอ เอามากินด้วยเลย
บอกแล้วว่าเอามากินมั่ง ดูอย่าดูน้ำใจน้องมันจะได้กินหรือเปล่า
<laughs> เป็นเป็นพี่เขาทำไมมันรู้มากเนี่ย ลกไปหน่อยครับ นั่น นี่ นี่ ลกไปนิดนึงลกไปนิดนึงเพื่อนฉันนั่งตายอยู่นั่น หนึ่งศพ เรียกมูลนิธิมาเก็บได้ ขืนปล่อยไว้นี่ไม่ได้เดี๋ยวเหม็นนาน นั่นตายหนึ่งศพแวบๆอยู่นี่อยู่นี่นี่ นี่นี่ อื้อหืออย่า
โอ้ย
ยุงยุง
ชีวิตกู ทำไมต้องตกดาฝ่าดงกระยุงวะ
<laughs>
ว้าย
ตายแล้วเหรอ
ยุงยิ่งกว่าไอ้นี่อีกโอ้โหย